ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ มาพบกับ Rest House Garage นะครับ ก็มี คอหม้อน้ำนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนคอหม้อน้ำกันนะครับ ของ Toyota นะครับ Toyota Altis นะครับ ของเดิมมันจะเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวคอที่เป็นอลูมิเนียมนี้นะครับ ใส่แทนนะครับ นี่นะครับของเดิมก็จะเป็น พลาสติกนะครับ พอใช้ไปนานนะครับ มันก็จะกรอบแตกนะครับ อันนี้เราก็มี เป็นอลูมิเนียมนะครับ ใส่แทนนะครับ จะ หมดปัญหานะครับ เวลาไปเดินทางไกลๆนะครับสำหรับรถที่เลย5 ปี 7 ปีไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดแตกรั่วขึ้นมานะครับ ก็ต้อง เสียเวลานะครับ สั่งเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็ ถึงอายุถึงเวลาแล้วนะครับ เราก็ชิงเปลี่ยนก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ครับผมอันนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมครับ อันนี้เป็นพลาสติกของตัวเก่านะครับ วิธีถอดก็คือเราต้องปลดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตัวล็อกนะครับ แล้วก็จะเจอน็อตด้านล่าง2ตัวนะครับ เบอร์10นะครับ เราก็ทำการ ปลดออกนะครับ แต่บางท่านอาจจะยกแบตเตอรี่ออกก็ได้นะครับ แต่ของผมไม่ได้ยกนะครับ ใช้ขยับเอาได้นะครับ ยกหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้ ตัวทีนะครับ ถอดน็อตออกมา แล้วก็ปลดท่อยางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ทีนี้ไม่ต้องกลัวแล้วว่า ถ้าถอดตัวไหนคอท่อจะหักหรือว่ายังไงนะครับ ก็ทนทานใช้งานนะครับ ยาวนะครับ สบายๆนะครับ ก็ ไม่ใช่ของซิ่งอะไรนะครับ เป็นของทดแทนที่ สามารถจะ ยืดอายุ การใช้งานนะครับ หรือ ส่วนใหญ่นะครับเหตุมันจะเกิดตอนที่แบบเรา เดินทางไกลแล้วรถอายุ หลายๆปีนะครับ มันจะกรอบนะครับ เนื่องจากเป็นพลาสติกนะครับ แตก ตัวนี้ก็สร้างมาทดแทนนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ ก็อย่างที่บอกมี ไขน็อตเบอร์10อยู่4ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวล็อก2ตัว ตัวนี้ตัวเป็น3ตัวนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็อย่าลืมเติมน้ำกลับเข้าไปนะครับ เนื่องจาก เวลาเราถอดท่อมันจะมีน้ำหล่อเย็นนะครับ ไหลออกไปเราก็เติมให้เต็มนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ เราก็ทา กาวปาเกนหรือกาวซิลิโคนนะครับ ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็รอให้มันแห้งสักหน่อยนึงครับ แล้วก็ค่อยใช้งานนะครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม ก็ยังไงถ้าท่านใด สนใจก็รายละเอียดอยู่ในช่องข้างล่างนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ